ตัวที่แบงค์ใส่อยู่ครับเป็นกรอบของ Lindberg รุ่น Rim ครับชอบเขาคือมันไม่กดจมูกไม่กดหูครับตัวนี้ชอบมากๆเพราะว่าแบงค์สายตาค่อนข้างเยอะนะครับและข้อสำคัญของแบงค์ที่แบงค์ตัดเลนส์ตัวนี้ครับเป็น Transition Gen S นะครับต้องบอกว่าเป็นสี Ruby เป็นสีใหม่นะครับเดี๋ยวแบงค์เปิดให้ดูแค่ 10 วินะแค่ 10 วิเท่านั้นนะครับ เนี่ยครับเป็นสี Ruby นะครับมุมมองในการมองนะครับเข้าคอนเซปต์เลยครับ speed คือปรับไวสไตล์คือแต่งตัวได้หลากหลายมากขึ้นแล้วก็ smart คือในส่วนของความคมชัดของเขาการมองไกลๆคมชัดบอกเลยว่าตอบโจทย์มากเลยครับตัวนี้กรอบเป็น Oakley ครับต้องบอกว่ารุ่นเป็น Satin Black OX 5140ครับตัวนี้เป็นขาสปริงจมูกครับโดนเหงื่อได้ตัวนี้แบงค์จะเอาไปทำ activity ต่างๆไม่ว่าจะเป็นขับรถขับมอเตอร์ไซค์หรือตีกอล์ฟต่างๆออก activity ต่างๆนะครับซึ่งตัวนี้เป็นกรอบ Oakley Transition Gen S ครับสี Grey นี่ครับเดี๋ยวแบงค์ให้ดูว่าสี Grey แบงค์เอาแค่7วิพออ่ะ1 2 3 4 5 6 7ครับ7วิ นี่ครับ ต้องบอกว่าตัวนี้เวลาเจอแดดจ้าๆเอาอยู่แน่นอนครับตัวนี้ Activity ต่างๆตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับใครที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นสาขาบางนาสาขาราชพฤกษ์หรือสาขาสมุทรปราการนะครับสามารถเข้าไปทั้ง3สาขาได้เลยนะครับมีที่จอดรถสบายๆทุกสาขานะครับ